สูตรเยติซูเปอร์หนูค้างคาวทำสามดาวบ้าน สิบสอง ง่ายมากท่านที่ใช้ตามนี้เลย เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับเราเจอบ้านที่เป็นลาวาห้าเส้นทั้งสามป้อมเลยครับแบบนี้ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะครับแล้วก็ เอ็กโบ ตั้งเป็นอากาศหมดเลยนะครับคือจัดมาเพื่อการสายอากาศเลย เราใช้สายอากาศก็เป็นค้างคาวนะครับก็เลยอย่างนิดนึงเดี๋ยวเข้านะครับเราจะเข้าด้านใดด้านหนึ่งครับซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าด้านขวาได้นะครับจะได้ป้อมลาวาสองป้อมเลยครับการลงก็ ง่ายที่สุดแล้วนะครับเราปล่อยกูแข็งลงไปก่อนแล้วปล่อยเยตีนครับกวาดเป็นหน้ากระดานเลยปล่อยซูเปอร์พลธนูลงไปครับเป็นหน้ากระดานปล่อยคิงควีนบอร์เดนเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปครับใช้มังกรน้อยตัดทางด้านข้างนิดนึง แล้วก็จะเข้าไปกันครับก็จะเข้าไปอย่างง่ายๆเลยครับเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะฟูเดนได้เลยครับแก้วใช้ยาบ้าคัมภีร์มตะเลย แล้วก็จะเข้าไปกันครับโดยเราจะโจมตีเข้าไปให้ได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะลงค้างคาวลงไปหรือคุณผู้ชมอาจจะดูว่าบ้านพังลงไปแล้วนะครับหรือว่าป้อมเสาลาวาพังลงไปหมดแล้วนั่นเองก็ดูนะครับว่าทางเรามันไหวไหมถ้าเราชักเริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำการลงฐานได้เลย โอเคเยติจะเข้าไปนะครับแล้วก็ซุปเปอร์นูอยู่ด้านขวาครับเข้าไปแก้วเข้าที่ป้อมอินฟูโนเลยละกันแก้วปล่อยยาแช่ปล่อยค้างคาวลงไปนะครับตรงนี้เลย ก็จะโจมตีครับแล้วก็จะใช้ยาแช่ครับลงไปที่ป้อมพมดด้านบนพอค้างคาวจะไปนะครับเราใช้ยาแช่ลงไปค้างคาวเป่ามาได้นะครับแต่ว่าเป่ามาได้ทีเดียวเราแช่ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ เข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้เลยคือแก้วลองเล่นแล้วนะครับแทบจะทุกตาถ้าเจอบ้านสิบสองครับแก้วได้สามดาวหมดเลยแต่บอกก่อนเลยครับว่าแก้วเป็นบ้านสิบสองตันนะทหารผู้กล้าน้ำยาตันหมดแล้วนะครับมัน มันง่ายมากๆเลยนะครับสุดนี้เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ เจอบ้านนี้แล้วนะครับแก้วกดหามานานครับว่ากว่าจะเจอบ้านที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับบ้านนี้อาจจะไม่โหดมากเนาะแต่แก้จะดูคอนเซปต์นะครับว่าเข้ายังไงโดยเราจะต้องพังอาวุธที่เป็นอ่าโจมตีกระจายเยอะก่อนเลยครับโดยด้านล่างเนี่ยมีป้อมพ่อมดถึงสามป้อมนะครับแล้วก็ป้อมลาวาสามป้อมครับเป็นห้าเส้นฉันครับเราเข้าจากด้านล่างขึ้นไปแล้วปล่อยโกแข็งปล่อยเยติลงไปครับอย่างนี้เลยแล้วปล่อยซุปเปอร์พลูลงไปครับใช้เครื่องยิงเดือดล็อกลงไปปล่อยคิงควีนบอลเดนลงไปครับแก้วชอบลืมปล่อยมันก็น้อยเนาะมันก็น้อยเนี่ยแก้วจะมาตัดทานครับก็จะเข้าไป ส่วนจังหวะการใช้ยาบ้านครับแก้วจะใช้ด้านในนะครับถ้าเป็นไปได้แก้วจะใช้ที่บ้านเนาะเพื่อที่จะให้เยติเนี่ยทำลายบ้านพังลงไปชัวร์ๆนั่นเองแต่ถ้าไม่ไหวนะครับก็สามารถที่จะใช้ก่อนได้นั่นเองเราเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเยตินะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลยครับแล้วก็จะทำการใช้ยาบ้าลงไปที่ป้อมอินซีเยติจะเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตีบ้านนั่นเองบ้านก็จะพังลงไปแต่แค่ออกมาครับเป็นเยติตัวโหดกว่านะครับก็จะเข้าไป โอเค แก้วว่าแก้วไม่ต้องใช้ค้างคาวก็ได้มั้ง อย่างเงี้ย คือมันโหดเนาะ เห็นไหมครับว่าสูตรนี้นี่โหดจริง เหลือป้อมพ่อมดป้อมเดียวนะครับที่ยังไม่พังลงไป แก้วปล่อยค้างคาวลงไปด้านด้านซ้ายแล้วกันเนาะ คือปล่อยจากด้านนอกได้นะครับ เราสามารถที่จะลงได้หลากหลายเลยนะครับ แก้วปล่อยยาแช่ไปที่ X-Bow และแก้วแช่ไปที่ X-Bow กับปูเดน คือตอนท้ายเนี่ยมันเหลือไม่เยอะมากแล้วนะครับ เราปล่อยยาแช่ลงไปนะครับ ใช้ยาพิษทิ้งไป คือป้นเนี่ยอาจจะไม่เจอฐานแคนครับ ก็อาจจะไม่ต้องเอายาพิษมา แก้วเอามาเผื่อไว้นะครับ เผื่อเจอ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าไม่เจอครับ ก็อาจจะเปลี่ยนยาแช่ หรือว่าเปลี่ยนเป็นยาค้างคาวก็ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ได้สามดาวมาอย่างง่ายๆเลย โอเค เจอบ้านนี้แล้วนะครับ นึกว่าจะไม่เจอบ้านโหดๆครับ เจอบ้านนี้นะครับ เป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับ คิงกับควีน เป็นเลเวลที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แก้วว่าจะเข้าด้านบนนะ เพราะด้านบนครับ มีป้อมพ่อมดถึงสามป้อมเลย แล้วก็อีกป้อมหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเอ่ย แก้วมองหาไม่เจอครับ อ๋อ อยู่ด้านล่างสองป้อมนะครับ เราอาจจะปล่อย อ่า มังกรน้อยลงไปนะครับ หรือว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ป้อมพ่อมดพังลงไป แก้วลองปล่อยเยติไปหนึ่งตัวครับ ได้ไหม เยติจะโจมตีป้อมพ่อมดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แล้วปล่อยโกแข็งลงไปนะครับ ปล่อยเยติ ซุปเปอร์พลูนูลงไปนะครับ นั่นไง แก้วลืมปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับ เราใช้ปูเดนลงไป ปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้ายครับ แล้วก็เยติโจมตีป้อมพ่อมดได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้นั่นเอง โอเค ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถที่จะโจมตีได้อยู่แล้วนะครับ เราเข้าไป เราปล่อยยาบ้าลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะโจมตีบ้านได้ ก็จะเข้าไปนะครับ แก้วใช้ skill คำพิมพ์จากปูเดนเลย พอบ้านมันจะระเบิดตุ้มนะครับ เราใช้ยาพิษไปที่ยักษ์ เย้ ได้ใช้ยาพิษแล้วนะครับ ก็จะใช้ไป แล้วก็จะเข้าไปด้านในกันครับ โดยแก้วมองว่าเราลงค้างคาวไปที่ป้อมเสาลาวาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะยิงมาที่ทางเราแล้วนั่นเอง โอเค เยติโจมตีป้อมพ่อมดได้หนึ่งป้อมเนาะ แล้วก็จะค้างคาวจะลงไปนะครับ เราจะเข้าไป โดยอุ้ยค้างคาวโดนล็อกเป้ามาครับ ดีที่พังลงไปก่อน เราแช่ไปหนึ่งที แก้วแช่ไวไปนิดนึงเนาะ แช่ไปที โอเค แล้วก็ควีนอยู่ด้านล่างครับโจมตีไหมค้างคาวขึ้นไปครับ เราสามารถที่จะใช้ยาแช่ไปที่ป้อมอินฟลูได้ครับ ไม่เช่นนั้นควีนจะตายลงไป แล้วก็จะได้สามดาวนั่นเอง คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่าย และเหมาะมากๆเลยครับ ที่จะหยิบไปใช้ในบอร์ดครับ ท่านผู้ชมพอมองฐานออกครับว่าจะเข้ายังไง ซึ่งมันก็ไม่ยากเนาะ สามารถที่จะเอาไปเล่นกันได้นะครับ กับการใช้เยติซูเปอร์ธนูและแม็กค้างคาวนะครับ เป็นสูตรที่เล่นง่ายใช้ได้ดีจริง หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
Best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.